โอเคก็กราบสวัสดีพี่น้องนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับทีเด็ดสล็อต Channel กันอีกเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้ผมยังอยู่ในเว็บไซต์ของทาง BetFlix สองแปดห้า นะผู้ชมนะกับเกม Supermarket Spree นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผู้ชมวันนี้มีทุนมา สองพัน นะเย็นนี้นะครับผมก็หกโมงกว่าๆนะเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับเพิ่งทานข้าวเย็นเสร็จนะผู้ชมนะเออว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวจะ bet ทุนไม่เยอะนะผู้ชมนะแต่จะ bet สี่สิบแล้วกันนะครับผมมาถ้าพร้อมก็ไปกันเลยแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมก็จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามท่านที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวกดเทอร์โบนไปเลยนะผู้ชมนะ โอ้โหหลายหมุนแล้วนะยังไม่เข้า <laughs> สักหมุนนะผู้ชมนะเอ้ยแต่ว่า scatter มาให้ลุ้นนะครับ โอ้โหยังไม่มานะผู้ชมนะ แต่ถ้ามันมาเร็วๆก็ยังไม่อยากให้มาเท่าไหร่วะท่านผู้ชมมันไม่ค่อยแจกนะตามปกติเลยนะ ถ้าเข้าไวนี่ไม่ไม่แจกนะท่านผู้ชม เท่าที่สังเกตดูหลายเกมนะครับ โอเคตัวคูณอยู่ไหนวะ เออตัวคูณสามมายังดีครับถือว่ายังโอเคอยู่ สวยจังหวะนี้เออบวกกลับมาหน่อยใจชื้นหน่อยนะครับ ไม่ไม่ใช่อะไรหรอกคุณไม่เยอะท่านผู้ชมดูดลงไปเยอะมากก็ใจหายเหมือนกันนะครับบางที สวยครับขอให้ไหลลูก ผมเคยได้ตัวคูณถึงห้าสิบนะเอาเกมนี้อ่ะจริงๆนะพูดจริงนะอันนี้ ต้องไปคอยไปหาดูอ่าคลิปเก่าๆนะท่านผู้ชมนะ เคยได้นะคูณห้าสิบนะแต่ว่ามันเป็น ตัวคูณเยอะแต่ว่ามันเข้าไอ้นี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ก็บวกกันยับเยินอยู่นะวันนั้น แต่ตั้งแต่วันนั้นมาก็ไม่เคยได้อีกเลยนะเล่นเกมนี้ <laughs> เต็มที่ก็ก็คูณห้าคูณสิบนะเวลาเข้าโบนัสนะเข้ามาเต็มที่ยี่สิบห้าเออยี่สิบห้านี่ได้บ่อยอยู่นะครับ โอเคสวยตัวคูณไปไหนมาไม่มาเนี่ยเห็นไหมไม่ถ้าเกิดปั่นปกติไม่ไม่ค่อยเข้านะตัวคูณนะต้องรอโบนัสนะผู้ชม ซึ่งก็ลุ้นยากมากเหมือนกันนะ <laughs> ใช้ scatter สามตัวนะผู้ชมเกมนี้ สวยเออหลังๆมาเข้า บ่อยๆแบบนี้มันก็ยังโอเคนะถึงไม่มีตัวคูณแต่มันก็ยังช่วยประคองเกมเราได้นะผู้ชมเออปั่นหายปั่นหายทีเป็นสิบรอบอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะบางทีนะ นี่พอตัวคูณมามันก็มาน้อยซะงั้น โอเค ไหลดิ โอเคสวยครับกดเทอร์โบลองดูให้ผู้ชมนะปั่นปกติไม่ค่อยเข้าแล้วนะ โอเคครับโอ้โหเข้าเกือบทุกหมุนว่ะเฮ้ยทำไมไข่ไม่ได้วะ ต้องใช้กี่ตัวนะบางทีผมก็ไม่นับนะ <laughs> สวยครับแล้วก็ตัวคูณไม่ค่อยมาเลยนะ วันนี้นะครับ โอเค ชีตโอ้โหครับจังหวะนี้ตัวคูณสองมาคุณผู้ชมแต่ว่ายังไหลอยู่นะครับ แม่ ไปแล้วนะทุนเรา หนึ่งพัน นะครับคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โหรัวๆเลยว่ะ เฮ้ยเบรกก่อนเออ scatter มาสองตัวนะผู้ชมมาไม่ครบนะครับ ก็พอได้ลุ้นกันอะไปเรื่อยๆ โอ้โหสองร้อยสุดท้ายไม่น่ารอดว่ะ โอเคบวกกลับขึ้นมานิดหน่อย โอ้โหสวยครับตัวคูณน้อยนะ คูณสองนะครับแต่ก็ยังดีวะ โอ้ไม่น่ารอดวะท่านผู้ชม scatter ก็ไม่เข้านะครับ ถ้าโบนัสไม่เข้านี่โอ้โห โอกาสเจ๊งสูงโอ้โหตัวคูณเยอะท่านผู้ชมคูณหกนะ ตอนนี้ยังไหลอยู่เอาแล้ว โอ้ยคูณแปดนะท่านผู้ชมนะ ว่าไงครับแบบนี้โอ้โห big win ครับโบนัสไม่เข้าเป็นไรท่านผู้ชมถ้ามันเข้าเยอะขนาดนี้นะ <laughs> บวกกลับมาที่พันหนึ่งเอายังดีกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ โอ้ดูดกลับอีกแล้ว กลับมาที่เดิมโอ้โหดุดจัดจริงอยู่นะผู้ชมวันนี้นะครับโอ้โหตัวแพงด้วยอ่ะตัวคูณครับขอตัวคูณโตคูณมา คูณสองอยู่จังหวะนี้คูณสี่ครับไหลอยู่โอ้โหท่านผู้ชมไหลยาวเลยจังหวะนี้เอาตัวคูณห้าก็มาเป็นคูณเจ็ดคูณแปดคูณเก้าโอ้โหมาเยอะเลยท่านผู้ชม โอ้โหคูณสิบสามครับ จนแล้วจนรอดนะท่านผู้ชมนะโบนัสไม่เข้านะครับผมแต่ก็บวกกลับคืนมาได้นะ super mega win นะครับผม สามพันหกร้อย ก็มีกำไรบวกมาคืนมา หนึ่งพันหกร้อย นะโอ้โหนึกว่าจะเจ๊งนะท่านผู้ชมดีครับที่มันยังกลับมาได้นะถือว่าโอเคแล้วไม่ไปต่อแล้วดีกว่าท่านผู้ชมไม่ต้องรอแล้วนะโบนงโบนัสนะครับผมมันรู้สึกว่ามันไม่เข้าแล้วนะกำไรพอใจเราพอดีกว่านะครับผมก็ต้องขอขอบคุณกันด้วยนะครับผมสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมจนจบคลิปนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันบ้างนะผู้ชมนะสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมก็อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเลยแล้วกันท่านผู้ชมบ๊ายบาย